มาเรื่องแล้วครับเพื่อนๆโมเดลฝรั่งเศสที่ใครก็ว่าดีนักดีหนารัฐสวัสดิการกำลังจะล่มสลายนะครับทั้งระบบสาธารณสุขทั้งระบบประกันสังคมรัฐสวัสดิการเละเทะกันหมดหมอออกมาประท้วงกว่า 80% ทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับเกิดอะไรขึ้นไทยต้องดูเอาไว้หรือเปล่าในคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ชวนคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจและการลงทุนไปด้วยกันครับในที่ชวนคุยเรื่องของการล่มสลายของฝรั่งเศสครับหากพูดถึงประเทศในกลุ่มของยุโรปเนี่ยคนก็จะอิจฉาว่าประเทศกลุ่มนี้เนี่ยสวัสดิการดีเยี่ยมนะครับถึงจะเก็บภาษีแพงก็ตามแต่เขาเนี่ยดูแลประชาชนของเขาดีการศึกษาก็สุดยอดนะครับการสาธารณสุขก็ยอดเยี่ยมแต่ต้องบอกวันนี้เนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับระบบเหล่านั้นกำลังจะล่มสลายลงไปครับปัญหาเนี่ยครับมันค่อยมีกลิ่นมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับเพราะมีการขาดดุลทางบัญชีมาอย่างต่อเนื่องครับคือระบบประกันสังคมของฝรั่งเศสเนี่ยมันมีความสิ้นหวังมาอย่างช้านานแล้วนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยใครๆก็พอจะเดาออกนะเพราะว่าแหมคนใหม่เข้ามาในระบบแต่คนเก่าก็ต้องพึ่งพาเงินของระบบเนี่ยคนใหม่เข้ามาน้อยคนเก่าก็เยอะกว่าเมื่อก่อนคน4คนดูแลคน1คนก็พอไหวนะครับแต่วันนี้เนี่ยคน1คนดูแลคน4คนก็ไม่ไหวแล้วฮะเอาจริงเป็นอย่างนี้ทั่วโลกนะครับแต่ฝรั่งเศสเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุและการขาดดุลของระบบประกันสังคมนะครับในปี 2025 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 22,000 ล้านยูโรครับมันก็หมายความว่าไอ้ระบบนี้นะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับและมีความเป็นลูกโซ่เหมือนกันเพราะเอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่าแต่ดูเหมือนจะไปไม่รอดซะแล้วทำยังไงกันครับทีนี้รัฐบาลเนี่ยก็ตั้งเป้าให้ลดการขาดทุนตรงนี้ให้ลดลงไปนะครับเหลือเพียงแค่ 19,000 ล้านยูโรหรือ 19,000 ล้านยูโรครับและไม่พอนะครับหนี้ในระบบก็ค่อนข้างสูงครับและมีการเก็บอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นด้วยก็คือขาดทุนก็ต้องออกเป็นหนี้พอมีหนี้ก็ต้องมีดอกเบี้ยถูกไหมฮะก็เป็นเหมือนงูกินหางครับต้องเข้าใจสถานการณ์การเงินของระบบประกันสังคมกันก่อนนะครับก็คือจะมีในฝั่งของรายรับนะก็คือผู้ประกันตนเนี่ยนะครับก็จ่ายเงินเข้ามาครับและฝั่งของตัวรายจ่ายก็คือคนที่ต้องมาเข้ารับการรักษานะครับจากสังคมผู้สูงอายุที่เติบโตขึ้นรายจ่ายเนี่ยมันมากกว่ารายได้ไปแล้วก็คือขาดทุนนั่นเองครับและหากคุณเรื่องของตัวเลขเนี่ยแหมมันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะให้รายรับเนี่ยมากกว่ารายจ่ายก็เนื่องจากในฝั่งของคนที่เข้ามาใหม่เข้าสู่ระบบเนี่ยมันมีน้อยลงไปเรื่อยๆแต่กับการในฝั่งของรายจ่ายคนที่ต้องใช้ เงินจากระบบเนี่ยมันมีมากขึ้นครับและไม่พอนะครับทุกท่านหลายคนก็รู้ว่าการแพทย์เนี่ยมีแต่จะราคาสูงขึ้นตามเงินเฟ้อไปเรื่อยๆการที่รัฐเนี่ยจะออกมาทำให้รายจ่ายนี้ลดลงทำไงดีครับก็คือต้องไปหักกับหมอนั่นเองครับเดี๋ยวจะไปเล่าเรื่องของดีเทลว่าหักกับหมอประเด็นไหนอย่างไรบ้างนะครับแต่มันเกิดเหตุการณ์นี้นะครับคือการประท้วงครั้งใหญ่ครับที่หมอนะครับทั่วประเทศนะกว่า 80-85% นะครับนัดหยุดงานประท้วงครับตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 15 มกราคมนะครับซึ่งต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยสูงมากๆนะครับเพราะก่อนหน้านี้ในปี 2022 เนี่ยมีผู้เข้าร่วมเพียงแค่ 50% แต่วันนี้เนี่ยทะลุถึง 80-85% นู่นเลยพูดง่ายๆคือมันคือฟางเส้นสุดท้ายแล้วที่หมอทั่วประเทศเนี่ยเขาไม่ไหวเขาหยุดทำงานประท้วงครับและสาเหตุอะไรครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับมันคือตัว PLFSS 2026 นะครับหรือว่ากฎหมายตัวใหม่ครับเป็นกฎหมายงบประมาณนั่นเองครับทำไมกฎหมายการระดมทุนประกันสังคมในปี 2026 เนี่ยนะครับถึงได้เดือดกันนักนะฮะทำให้แพทย์ทั่วประเทศเนี่ยนะต้องออกมาตากลมหนาวๆนะครับโหช่วงนี้ฝรั่งเศสหนาวจริงๆนะมีหมอคนนึงออกมาบอกว่านะครับเราไม่ได้ออกมาเรียกร้องความร่ำรวยนะแต่เราเรียกร้องศักดิ์ศรีครับรัฐเนี่ยต้องเลิกมองว่าแพทย์เนี่ยเป็นพวกกินค่าเช่าที่คอยสูบเลือดสูบเนื้อประชาชนสักทีฮะอารมณ์ประมาณว่ารัฐมองเขาว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สูบเลือดสูบเนื้อประชาชนแบบหมอรวยอะไรอย่างเงี้ยแต่ค่าใช้จ่ายมันแพงขึ้นเนี่ยมันผิดประเด็นครับก่อนจะเข้าใจตัวกฎหมายต้องเข้าใจก่อนว่ารัฐเนี่ยครับมีความตั้งใจในการที่จะลดเรื่องของรายจ่ายในฝั่งของสุขภาพนะครับซึ่งรายจ่ายของฝั่งสุขภาพก็คือรายได้ของตัวหมอถูกต้องไหมฮะแต่จะบอกว่าหมอเนี่ยเก็บเงินเกินไปมันก็ไม่ใช่ครับมันเป็นเหมือนผู้ที่มารักษามันเยอะขึ้นด้วยจากระบบที่มันโครงสร้างบิดเบี้ยวอะไรแบบนี้นะครับปกติระบบนี่ครับเป็นแบบหุ้นส่วนกันนะครับคือตามธรรมเนียมของฝรั่งเศสเขาบอกว่าค่ารักษาพยาบาลนะเช่นค่าตรวจอะไรพวกนี้นะครับจะต้องเกิดจากการตกลงร่วมกันระหว่างรัฐและก็ทางแพทยสภาครับนั่นหมายความว่าราคาต่างๆนานาเนี่ยครับรัฐกับแพทยสภาจะมายันกันว่าแพทย์ไหวเท่าไหร่รัฐไหวเท่าไหร่ก็คือมายันเจอค่าตรงกลางก็คือไปเป็นหุ้นส่วนด้วยกันไว้ภาพไหมครับแต่ว่ากฎหมายใหม่เนี่ยครับรัฐเนี่ยมีอำนาจเบ็ดเสร็จมากยิ่งขึ้นครับก็คือมีการอนุญาตให้ผู้อำนวยการนะครับกองทุนประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยนะสามารถแก้ไขและกำหนดอัตรารักษาพยาบาลได้ฝ่ายเดียวนะครับถ้าหากการตกลงกับทางแพทยสภาเนี่ยล้มเหลวหมายความว่าเมื่อก่อนเป็นคู่กันเถียงกันเอาตรงกลางถูกไหมฮะแต่วันนี้เนี่ยถ้าเจรจากับแพทย์ไม่ล้มเหลวเนี่ยนะครับทางผู้อำนวยการเนี่ยนะก็คือสั่งจะเอาเท่าไหร่ครับนั่นหมายความว่าสิ่งนี้มันทำลายระบอบการเป็นหุ้นส่วนโดยชัดเจนครับทำให้แพทย์ที่กลายเป็นผู้ประกอบวิชาชีพที่เป็นคู่สัญญาของรัฐตรงนี้นะครับกลายเป็นลูกจ้างกลายพันธุ์นะซึ่งเขาเนี่ยไม่มีเงินเดือนนะครับแต่เขาถูกคุมราคาขายโดยทางภาครัฐครับอีกทั้งกฎหมายนี้นะครับยังให้ทางผู้อำนวยการกองทุนสุขภาพเนี่ยนะสั่งปรับเงินหมอได้ด้วยนะฮะก็คือถ้าแพทย์เนี่ยนะครับสั่งจ่ายยาหรือออกใบรับรองแพทย์ที่มีราคามากเกินกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยโดยไม่ต้องพิสูจน์นะครับว่าการสั่งจ่ายครั้งนี้เนี่ยผิดหลักการแพทย์หรือไม่นะแค่คุณสั่งจ่ายเกินกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยนะก็โดนเล่นเลยครับมันยังการใช้ระบบอัลกอริทึมนะครับมาถึงจรรยาบรรณของแพทย์นะครับซึ่งสหภาพแพทย์เขาก็ด่าว่าไอ้นี้เนี่ยเป็นการบีบให้แพทย์เนี่ยรักษาคนไข้ตามพวก Excel ครับแทนที่รักษาตามอาการจริงๆอะฮะแหมชีวิตของคนนะแหมจะรักษาตามแบบตัวเลข Excel ก็จะใช่เรื่องเลยฮะไม่พอนะครับทางรัฐฝรั่งเศสเนี่ยยังมีการกวาดล้างแพทย์ sector 3ด้วยนะครับแพทย์ sector 3คืออะไรก็คือแพทย์ที่อยู่นอกระบบนะครับไม่อยู่ภายใต้ข้อตกลงราคาของทางภาครัฐก็ feeling เหมือนแบบแพทย์ในระบบกับแพทย์นอกระบบเหมือนบ้านเรานะครับคือในทางกฎหมายเนี่ยครับรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถห้ามแพทย์ออกจากระบบได้เพราะมันผิดต่อหลักรัฐธรรมนูญนะอันนี้มันก็แบบประชาธิปไตยนะครับแต่ว่ารัฐเนี่ยกลับเลือกลงโทษนะครับแต่เขาไม่ได้ลงโทษหมอนะเขาลงโทษคนไข้แทนครับก็คือถ้าคนไข้เนี่ยไปหาหมอที่เป็น sector 3คือหมอที่ออกจากระบบไปแล้วนะครับคนไข้จะไม่สามารถเอาใบสั่งยาใบตรวจที่ออกโดยแพทย์พวกนี้นะครับไปเบิกเงินจากประกันสังคมได้อีกต่อไปครับหมายความว่าถ้าคุณเนี่ยทะลึ่งไปรักษากับแพทย์ sector 3ที่อยู่นอกระบบตรงนี้นะครับคุณเนี่ยจะต้องจ่ายเองทั้งหมดไม่ว่าราคายาจะแพงแค่ไหนเช่นยามะเร็งยารักษาโรคเรื้อรังอะไรแบบนี้ฮะมันก็เป็นความน่าเกลียดนะครับเป็นการปิดล้อมทางเศรษฐกิจครับเพื่อบีบไม่ให้ใครเนี่ยจะกล้าแหยมออกนอกระบบอีกครับก็คือบีบให้แพทย์เนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในระบบนะครับแล้วก็บีบให้ประชาชนคนไข้เนี่ยไม่รักษากับแพทย์ข้างนอกครับพอเกิดเหตุการณ์นี้หมอก็ด่ายับนะครับเขาบอกว่าเหมือนเอาคนไข้เอาสุขภาพของคนไข้เนี่ยเป็นตัวประกันทางการเมืองครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับทางแพทย์เนี่ยก็มีการเรียกร้องนะว่าให้เพิ่มค่าตรวจทั่วไปหน่อย จาก 26.5 ยูโรเนี่ยเป็น 50 ยูโรนะครับเพื่อสอดคล้องกับสภาวะเงินเฟ้อสะสมนะครับแล้วก็ต้นทุนการจัดการคลินิกที่เพิ่มเติมสูงขึ้นนะครับแต่รัฐบาลเนี่ยก็แบบเสนอที่ราคาต่ำกว่านั้นมากนะแล้วก็มีการบังคับให้แพทย์เนี่ยต้องรับคนไข้เพิ่มเติมแล้วก็อยู่เวรที่ดึกขึ้นนะครับเพื่อแลกกับเศษเงินที่เพิ่มขึ้นครับแพทย์ก็เลยมองว่าแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพซะอีกดังนั้นตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าระบบสุขภาพระบบสาธารณสุขของฝรั่งเศสเนี่ยเรียกว่าล่มสลายเลยก็ได้นะครับหมอเนี่ยเขาไม่อยากทำงานกันแล้วครับมันทำกันไม่คุ้มเนาะต้นกดราคานะครับต้นกฎหมายที่ไม่ทำจากทางภาครัฐนะต้องบีบให้ทำงานหนักขึ้นแต่เงินกลับน้อยลงไปครับคนจะออกนอกระบบก็ออกไม่ต้องเข้ามาใหม่ก็ไม่แปลกอะไรที่จะกดเกตรัฐบาลกันขนาดนี้เนี่ย 80% ครับทุกคนและสิ่งหนึ่งที่รับผลกระทบเต็มๆนะครับนั่นคือประชาชนนั่นเองประชาชนฝรั่งเศสเนี่ยกำลังถูกลอยแพนะครับแหมใครๆก็อิจฉาฝรั่งเศสนะแบบว่าประชาชนสวัสดิการดีวันนี้อาจต้องคิดใหม่ครับตอนนี้เนี่ยมีหลายพื้นที่นะในฝรั่งเศสเนี่ยที่เรียกว่าเป็นทะเลทรายแห่งการแพทย์นะครับก็คือพื้นที่ที่แห้งแล้งหมอฮะไม่มีหมอเลยครับในปี 2025 ปีนี้นะครับแล้วก็ปีหน้า 2026 เลยนะการขาดแคลนทางการแพทย์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ตามชนบทอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มเข้าสู่เมืองมากขึ้นด้วยก็คือนอกเมืองก็ไม่มีหมอในเมืองก็เริ่มจะขาดแล้วนะครับรายงานนี้บอกว่าคนฝรั่งเศสถึง 30.2% นะครับอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีหมอครับหรือพื้นที่ที่มีความยากลำบากในการรักษาพยาบาลครับซึ่งคนเหล่านี้นะครับมีความเร่ร่อนทางการแพทย์นะครับก็คือไม่มีหมอเจ้าของไข้ครับหรือต้องทำนัดทีนึงก็ต้องทำ6เดือนขึ้นไปครับมีเคสหนึ่งนะครับจังหวัดที่ชื่อว่ามายศนะครับโดยปกติอัตราส่วนแพทย์ต่อประชาชนนะครับอยู่ที่330 คนต่อประชาชน 100,000 คนนะครับก็คือ330 ต่อ 100,000 นะแต่ที่จังหวัดมายศตรงนี้นะครับมีหมอเพียงแค่89 คนต่อประชาชนแสนคนครับนั่นก็หมายความว่าสาธารณสุขในจังหวัดมายศตรงนี้นะครับทรุดโทรมอย่างหนักครับขาดแคลนทั้งยาบุคลากรอย่างยิ่งยวดอัตราการตายของแม่นะครับแล้วก็ทารกเนี่ยพุ่งสูงปรี๊ดครับก็สะท้อนถึงความไม่เท่าเทียมนะครับของทางรัฐบาลที่มันส่งมอบตรงนี้เนี่ยให้กับประชาชนไม่ได้ครับแล้ววันนี้ทั่วโลกเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ากำลังเข้าสู่สังคมคนแก่เนาะ ฝรั่งเศสเองก็โดนเกาหลีใต้เองก็โดนนะครับมีการประท้วงด้วยครับหรือแม้กระทั่ง UK กับญี่ปุ่นนะครับอย่าง UK นะเป็นรัฐสวัสดิการแบบเต็มรูปแบบครับก็คือแพทย์เนี่ยเป็นลูกจ้างของรัฐนะกำลังจะล่มสลายเพราะขาดแคลนงบประมาณครับเกิดการหยุดงานของพวก junior doctor นะครับญี่ปุ่นเองก็ขาดแคลนแพทย์อย่างหนักเหมือนกันนะครับจากสังคมผู้สูงวัยครับซึ่งต้องบอกว่าภาพในอนาคตเนี่ยทั่วโลกนะโดยเฉพาะประเทศที่เข้าสู่สังคมสูงวัยเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ประเทศไทยเองก็น่าสนใจครับเพราะเวลาเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าการรักษาโรคเรื้อรังนะเช่นเบาหวานความดันมะเร็งเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นแบบทวีคูณนะครับแถมฐานภาษีเนี่ยก็มีแต่จะหดตัวนะครับเพราะว่าคนทำงานเนี่ยก็คือมีหน้าที่การจ่ายเงินสมทบเข้าไปถูกไหมฮะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็มีสัดส่วนที่ลดลงเมื่อเทียบกับผู้รับบำนาญหรือผู้ป่วยนะครับและรัฐเนี่ยก็พยายามจะหาวิธีทางนะเพื่อจะเก็บเงินเข้าไปใหม่นะครับแต่มันก็ยากครับเพราะคนชั้นกลางคนทั่วไปก็อ่วมหนักเหมือนกันนะครับเขาก็ไม่ได้อยู่สบายถูกไหมถ้าเก็บเพิ่มอีกก็แย่ครับแต่แล้วเนี่ยการเกิดเหตุการณ์ประท้วงครั้งนี้ของฝรั่งเศสนะครับเรียกว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วก็เป็นการ จุดจบจริงๆนะของยุคสมัยของฝรั่งเศสครับมันเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่ารัฐบาลเนี่ยใช้ความเป็นอำนาจนิยมนะครับและการควบคุมเบ็ดเสร็จให้กับหมอครับคือตอนแรกเนี่ยก็เสรีพาราดอนภาพอะไรดีนะครับแต่พอวันนี้เนี่ยแหมระบบมันจะพังอะระบบลูกโซ่มันจะพังอะรัฐบาลก็เลือกที่จะไปบีบหมอฮะใช้อำนาจนิยมในการจัดการหมอเพื่อยื้อระบบแล้วก็ทางการคลังที่มันล้มสลายไปแล้วครับและสิ่งที่เสียไปแบบเรียกคืนไม่ได้ก็คือเรื่องของความไว้วางใจระหว่างแพทย์กับทางรัฐนะครับคือแพทย์จำนวนมากเนี่ยเลือกที่เดินออกจากระบบครับย้ายไปทำงานต่างประเทศแทนแล้วก็ทิ้งให้ระบบของทางภาครัฐตรงนี้นะครับกลายเป็นระบบสำหรับผู้ที่ยากไร้แล้วก็คุณภาพต่ำครับก็คือคนที่อยู่ก็คืออยู่ทนนะครับแล้วก็แหมตรวจคนเยอะมันจะคุณภาพดีได้อย่างไรแต่ต้องบอกว่าในอนาคตเนี่ยค่อนข้างมืดมนมากๆนะครับหากไม่มีการผ่าตัดครั้งใหญ่นะยังไงเนี่ยฝรั่งเศสจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าซอมบี้ทางสาธารณสุขนะครับก็คือมีชื่ออยู่แต่ว่าไร้วิญญาณไร้ความสามารถในการรักษาประชาชนไปแล้วครับอารมณ์ประมาณว่าบ้านถูกไฟไหม้เดี๋ยวได้โครงนะฮะอันนี้เนี่ยก็ฟังฝรั่งเศสดูฝรั่งเศสแล้วกลับมามองดูประเทศไทยบ้านเรานะครับต้องบอกว่าไทยบ้านเราเนี่ยยังถือว่าเป็นที่ที่หมอเก่งระบบสาธารณสุขค่อนข้างดีเข้าถึงได้ง่ายนะครับแต่ผมเองก็ได้ยินเพื่อนๆหมอหลายคนนะที่รู้จักกันก็บอกว่าโหหมอในภาครัฐรัฐบาลก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับต้องแบกระบบเอาไว้ที่มันไม่สมดุลแบบนี้เนี่ยนะฮะก็ไม่รู้เหตุการณ์หมอฝรั่งเศสที่เป็นเดอะแบกแล้วก็อวบแบบนี้จะเกิดขึ้นที่ไทยหรือเปล่าก็ให้กำลังใจคุณหมอแล้วก็อยากให้ระบบมันยุติธรรมกับทุกคนด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยหมอออกจากระบบหมดนะฮะเริ่มเพื่อนอะไรคิดว่าไงบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property นะครับและถ้าใครสนใจลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมมีสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับแอดมาที่แอดไลน์ Kim Property Live นะครับเรียนในกุมภาพันธ์วันที่22 23 กุมภาพันธ์ครับขอบคุณทุกคนนะสุดท้ายถึงกว่าไว้ก่อนเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.